โอเคนะครับ หลังจากมีเพื่อนๆขอซื้อไปบ้างแล้วนะครับ มีหลังจากที่เพื่อนๆขอซื้อไปบ้างแล้วแบบว่าหยิบมาเลยครับ ซื้อไปเลยนะครับ หยิบไปเลยก็คือซื้อมา 15 ขาย 30 นะครับ แบ่งกันไปบ้างแล้วด้วยนะครับ นี่ก็คือส่วนที่ ยังไม่ได้แบ่งส่วนแรกก็คือไม่ได้คัดนะครับเพื่อนๆ แบ่งส่วนแรกก็คือไม่ได้คัดแยกนะครับ หยิบไปแล้วก็ขายไปเลยนะครับ พอซื้อมา 15 บาทนะครับ พอซื้อมา 15 บาท แล้วก็ขายออกที่ 30 บาทนะครับ แล้วล็อกต่อไปนะครับ ก็เป็นล็อกที่เพื่อนๆขอไว้นะครับ ว่าช่วยแยกหน่อยนะครับ อยากเลือกนะครับ ถึงอยากเลือกก็ขายเท่ากันนะครับ ขาย 15 บาทไม่ใช่พูดผิดครับ ซื้อมา 15 ขาย 30 นะครับ แต่คนที่ไม่เลือกก็จะได้ก่อนง่าย ๆนะครับ จะได้ไวนะครับ คนไม่เลือกจะได้ไวนะครับ ส่วนคนเลือกก็ต้องคัดก่อนนะครับ ประเด็นก็คือต้องคัดก่อนนั่นเองนะครับ เรามาเริ่ม คัดของกันเลยนะครับ มาเริ่มคัดของกันเลยนะครับ ยากเลยละครับ 62 รุ่นนะครับ 62 รุ่น แยกยากมากนะครับ โอเค สตาร์ทได้ดี ลายแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ถ้าจะหยิบกำไปได้ก็ได้นะครับเพื่อนบอกว่าหยิบมาเลย100 เหรียญนะครับ หยิบมาเลย100 เหรียญหรือว่าจะแบบคัดก็ได้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ แต่ว่าช้าเร็วต่างกัน เพราะว่าคนไม่เลือกนะครับ ก็จะได้ซื้อก่อน คนไม่ได้เลือกจะซื้อก่อน ส่วนคนที่ขอเลือกก็ไม่ผิดนะครับ แต่ก็ต้องให้ตีแยกก่อนเหมือนกันนะครับ ซื้อมา 15 ขาย 30 นะครับ ซื้อมา 15 บาทขาย 30 บาท โอกาสซ้ำก็มีนะครับเพื่อนๆ โอกาสซ้ำก็มีนะครับในนี้ซ้ำมาแล้ว3 เหรียญนะครับ หยิบไม่เลือกง่ายครับ คัดก็ไม่ยากแต่ต้องใช้เวลานะครับ คัดก็ไม่ยากแต่ต้องใช้เวลา มีลายคล้ายๆกันด้วยครับ ซื้อไม่เลือกนะครับ ซื้อไม่เลือกก็คือ ตีรับมา 15 ขาย 30 นะครับ หรือว่าจะเลือกซื้อก็เท่ากันนะครับ 30 บาทเหมือนกัน แต่ว่าจะต้องคัด ใช้เวลาคัดมากหน่อยแค่นั้นเอง ยินดีบริการทุกรูปแบบเลยนะครับ เดี๋ยวมาตามต่อในไลฟ์สดเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดไลฟ์สดแล้วนะครับ วิธีการติดต่อตีก็คือ ID Line @savecoin นะครับเพื่อนติดต่อผ่าน ID Line ซื้อขายนะครับ